ไม่ใช่แค่พูดถึงแต่เป็นการท้าอีแอบสองคนนี้หรือว่าจะกี่คน
อืม
ตำรวจยศแค่นี้ ท่านคิดว่าจะกล้าออกมาทำขนาดนี้เหรอถ้าไม่มีคนอยู่เบื้องหลังเพราะฉะนั้นอีแอบก็ต้องกล้าออกมาพูดบ้างถูกไหมครับ
อืม อืม อืมอืม
ไม่ใช่ใช้ลูกน้องเดี๋ยวลูกน้องจะตายหมด
เขายืนยันอย่างหนักแน่นว่าตัวของบิ๊กโจ๊กเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องคือมีหลักฐานคือเส้นเงินที่ไปเชื่อมโยงนะครับทำให้เรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่ทันที
อืม จุกกู้ไหมฮะอาจารย์คดีนี้
จุกรูจุกรูแต่เหนื่อยครับบอกเลยว่าตอนนี้บิ๊กโจ๊กเหนื่อย
โอ้ จะกลายเป็นนารีพิฆาตสู่การทะเลาะกันเองของตำรวจชั้นผู้ใหญ่หรือไม่ฮะผู้ชมต้องบอกว่าเรื่องราววันนี้บิ๊กโจ๊กตั้งโต๊ะแถลงข่าวกับสื่อมวลชนเนี่ยน้องอาร์มต้องบอกว่า ดุเดือดและไม่เคยเห็นบิ๊กโจ๊กเนี่ย แกเดือดและสีหน้าเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้เนี่ย
อืม อืม
นานมากแล้วน้องอาร์มต้องบอกว่าแกเนี่ยพูดหลายประเด็นและมีหนึ่งประเด็นที่เราเนี่ยหยิบยกมาเป็นหัวข้อน้องอาร์มก็คืออีแอบที่บิ๊กโจ๊กพูดถึงเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ย
อืม อืม
คือใครอีแอบคนนี้เนี่ยคือใครน้องอาร์มต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆว่าหากตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยไม่กล้าออกหน้าออกตาอยู่ข้างหลังเนี่ยและมีการเล่นงานบิ๊กโจ๊กโอ้โหงานนี้บิ๊กโจ๊กไม่ใช่แค่พูดถึงแต่เป็นการท้าอีแอบสองคนนี้หรือว่าจะกี่คน
อืม อืม อืม
ให้ออกหน้าออกตาน้องอาร์มวันนี้เรามาอัปเดตก่อนนะฮะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงฮะ
อืม อืม คือคดีนี้อย่างที่เราทราบกันดีว่ามีการค้นบ้านบิ๊กโจ๊กไงพี่กายมีการค้นบ้านบิ๊กโจ๊กแล้วก็สืบเนื่องมาจากคดีเว็บพนันของคุณมินนี่คือตำรวจเขาไปขอหมายค้นจากศาลนะครับเข้าไปหาพยานหลักฐานต่างๆซึ่งที่ชัดเจนก็คือลูกน้องของบิ๊กโจ๊กนะครับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรต่างๆจนกระทั่งไปพบเส้นเงินตำรวจที่ทำคดีเขายืนยันอย่างหนักแน่นว่าตัวของบิ๊กโจ๊กเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องคือมีหลักฐานคือเส้นเงินที่ไปเชื่อมโยงนะครับทำให้เรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่ทันทีนะครับมีการลงข่าวกันอย่างครึกโครมว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับถูกแจ้งข้อหาเกี่ยวกับเรื่องการพัวพันเว็บพนันนำมาซึ่งการแถลงข่าวอย่างดุเดือดวันนี้นะพี่กายเนอะ
อืม อืม ครับ อืม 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 อืมใช่ดุจริง
ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีมุมมองนะครับทั้งจากปากของตัวของทนายเดชานะครับแล้วก็ปากของตัวของคนที่ตกเป็นเป้าอยู่ในตอนนี้ครับ
ทนายเดชา บิ๊กโจ๊ก อืม
ว่าตกลงแล้วเป็นเรื่องตำรวจทะเลาะกันหรือเป็นละครใช่ไหมละครโรงใหญ่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในเรื่องการชิงเก้าอี้ผบตร
อืม อืม
หรือเว็บพนันของคุณมินนี่เนี่ยเป็นเพียงแค่อำนาจต่อรองอะไรยังไงหรือไม่ครับ
อืม อืมต้องบอกว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยน้องอาร์ม มันกระทบ
อืม
การนั่งเก้าอี้ของบิ๊กโจ๊กในอนาคตก็คือเก้าอี้ผบตรที่คนเนี่ยข้างนอกมองหรือว่ากองเชียร์มองหรือประชาชนมองเนี่ยว่า
อืม
นอนมาแน่ๆสำหรับเก้าอี้ผบตรของบิ๊กโจ๊กแต่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหเราคุยกับทนายเดชาเราคุยกับนักวิเคราะห์เนี่ยเขาบอกเปอร์เซ็นต์เนี่ยเหลือน้อยมาก
อืม อืม
ที่จะได้นั่งผบตร
อืม
ซึ่งวันนี้เนี่ยโอ้โหบิ๊กโจ๊กดูเดือดทั้งเรื่องอีแอบทั้งเรื่องขบวนเสด็จนี่ก็น่าสนใจน้องอาร์มมีการพูดว่าไม่มีตำรวจนายผู้ใหญ่ชั้นไหนเนี่ย
อืม อืม
ออกตัวเลย
อืม
ผมเนี่ยต้องไปแจ้งเองนี่ฮะที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยแกดูเดือดและก็เรื่องที่แกเนี่ยไม่เคยพูดเลยน้องอาร์มก็คือเรื่องที่จะมีการฟ้องสื่อ
อืม อืม
คือเรื่องนี้ต้องบอกว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยแกเป็นคนที่รักและเอ็นดูสื่อมวลชนมากๆนะ
ใช่
ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหแกก็ ออกมาพูดเหมือนกันวันนี้มีโอกาสคุณผู้ชมไปพูดคุยกับท่านรองผบตรนะฮะสุรเชษฐ์หักพาลนะฮะผู้ชมว่าแกเนี่ยกลัวหรือว่ากังวลเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นหรือไม่นั่นเองฮะ
พอดีตอนนี้เนี่ยโอ้โหพี่โจ๊กหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยเรื่องคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับตอนนี้ประชาชนมองว่าเอ๊ะตำรวจเนี่ยเป็นอะไรกันนะครับพี่โจ๊กตรงนี้พี่โจ๊กอยากชี้แจงอะไรยังไงครับ
คืออย่างนี้ก็ต้องฝากขอโทษประชาชนแทนองค์กรผมด้วยนะครับว่าแทนที่องค์กรผมเนี่ยจะไปเป็นที่พึ่งของประชาชนได้อย่างแท้จริงนะกลับมาเป็นองค์กรผมเนี่ยกลับมาปัดขาปัดแข้งกันเองนะครับกลับมาขัดแย้งภายในองค์กรทะเลาะกันเองนะครับใช้อำนาจกลั่นแกล้งกันโดยไม่ชอบนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการพยายามจะมา ใส่ร้ายป้ายสีผมหรืออะไรต่างๆนะครับนะมันก็เป็นกระบวนการ เตะสกัดเป็นกระบวนการปัดขาปัดแข้งนะครับนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ช่วงเช้าที่ผมให้สัมภาษณ์สื่อไปก็เป็นสิ่งที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาอะไรผมทั้งสิ้น
ครับ
วันนี้ผมไม่ได้มีข้อหาอะไรสักข้อหาผมยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับนะแล้วก็ นี่ตอนนี้ก็อยู่จังหวัดเชียงรายก็ลงมา ในพื้นที่ก็เพื่อทำงานให้ประชาชนนะครับนะวันนี้แทนที่องค์กรผมเนี่ยจะประชาชนได้วันนี้ยาเสพติดระบาดหนักหนี้นอกระบบระบาดหนักนะคอลเซ็นเตอร์ระบาดหนักเว็บพนันระบาดหนัก นะครับไอ้สิ่งเหล่านี้ประชาชนเดือดร้อนทั้งสิ้น นะครับนี้ถามว่า องค์กรไปทะเลาะกันเองนะคนในองค์กรขัดแย้งกันทะเลาะกันกลั่นแกล้งใส่ร้ายป้ายสีกันแต่ถามว่าประชาชนเขาอยู่ตรงกลางเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องอะไร นะเขาก็ได้รับความเดือดร้อนเต็มๆนะครับนี่เป็นอย่างนี้ครับ
ครับพี่โจ๊กครับทีนี้เนี่ยหลายคนมองว่าเอ๊ะตำรวจที่ชื่อว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยครับเจอหลายมรสุมมากนะครับ มันใช่เรื่องเก้าอี้ผู้นำองค์กรไหมพี่โจ๊ก
อันนี้ไม่อยากพูดถึงตรงนี้นะครับแต่ว่าผมมองว่าสื่อเนี่ยก็พิจารณาเองได้นะครับก็ตั้งแต่ค้นบ้านผมแล้วนะครับนะค้นบ้านผมก็เป็นช่วงอะไรครับก็ช่วงแต่งตั้งผบตรใช่ไหมครับนะพอค้นบ้านผมค้นบ้านผมไม่พบอะไรก็ ยัดข้อหาผมอีกว่าผมไปเกี่ยวพันกับเว็บพนันใช่ไหมครับแล้วก็ต่อมาก็บอกว่า ตอนนี้ได้มีการแจ้งข้อหาผมแล้วตามผิดเรื่อง157มาตรา149เรียกรับผลประโยชน์นะครับทีนี้ ตอนนี้เนี่ย ผมก็เลยต้องออกมาให้อธิบายว่าไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาผมอะไรทั้งสิ้นเลย
ครับ
นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เป็นเรื่องการเตะสกัดอะไรต่างๆแต่ว่า ผมก็ไม่อยากพูดลึกไปให้มากกว่านี้ว่ามันเป็นการเตะสกัดในเรื่องอะไรซึ่งสังคมก็มองได้อยู่แล้วนะครับ
ครับครับพี่โจครับ
แต่ครับ
ครับล่าสุดนี้พี่โจ๊กทราบเรื่องครับที่ท่านพลตำรวจตรีนำเกียรติไปแจ้งความท่านผบตรครับพี่
ก็เพิ่งทราบเมื่อเช้านะ
ครับครับ
อืมครับ
ก็ทราบเมื่อเช้าก่อนแถลงข่าวเพราะว่า
อืม
อืมครับ
ทางทนายก็โทรบอกนะว่าผู้การเกียรติเนี่ยร่างฟ้องนะว่าให้ทนายร่างฟ้องแล้วไปยื่นฟ้องต่อศาลอาญาทุจริตฟ้องท่านผบตรนะครับ
อืม
อืม
ในข้อหาเรื่องปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ครับ
นะครับ
อืม
นะอันนั้นส่วนนั้นก็เป็นเรื่องลูกน้องว่าไปนะครับถ้าเขา
อ๋อ
อืม
เสียสิทธิ์เขาก็ต้องรักษาสิทธิ์เขาก็ต้องสู้อ่ะเพราะเขามีครอบครัวมีลูกมีเมียนะครับ
ครับ
อืม
อืม
นะนะครับ
แล้วเบื้องต้นเนี่ยได้คุยกับท่านผบตรบ้างไหมครับพี่
ผมไม่ได้คุยกับท่านเลยครับนะเพราะว่า
อืม
อืมครับ
ผม คือผมมองว่าผมไม่ต้องคุยกับท่านเพราะว่าเป็นเรื่องที่ลูกน้องถูกกระทำเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่อง
อืม
อืม
ที่ลูกน้องก็ต้องไป คุยไปอะไรนะฮะเพราะว่าผม
อืม
ไม่มีอะไรอ่ะผมไม่ได้ถูกแจ้งข้อกล่าวหานะ
ครับ
อืม
ครับ
ครับครับ
นะ
พี่
และ
ครับผม
พี่โจครับเรื่องของกรณีที่พี่โจได้มีการแถลงสื่อเมื่อเช้าครับของเรื่องของ
ครับ
อีแอบ เนี่ย คือเป็นใครที่อยู่เบื้องหลังหรือว่าพอจะแบบพูดได้ไหมฮะ
คือ คำว่า อีแอบ เนี่ยผมไม่อยากไปเอ่ยชื่อแต่ว่า อีแอบ ของผมในที่นี้เนี่ยมันมี อีแอบ
ครับ
อยู่หลายคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับ
อืมครับ
นะเอางี้
อืม
ข้าราชการตำรวจยศแค่นี้ ท่านคิดว่าจะกล้าออกมาทำถึงขนาดนี้เหรอถ้าไม่มีคนอยู่เบื้องหลังถูกไหมครับ
อืม อืมครับ
อืม
สังคมไม่มีใครเชื่อหรอกนะครับนะเพราะฉะนั้นมันต้องมีแอบแต่ว่าเพียงแต่ว่าผมสงสาร
ครับ
พี่ๆน้องๆเหล่านี้ว่าเขาถูกใช้เป็นเครื่องมือถูกไหมครับ
อืมครับ
นะโดย อีแอบ เนี่ยอยู่เบื้องหลังเพราะฉะนั้นอีแอบ
อืม อืม
ก็ต้องกล้าออกมาพูดบ้างถูกไหมครับ
อืมอืม
ไม่ใช่ใช้ลูกน้องเดี๋ยวลูกน้องก็ตายหมดถูกไหมครับ
ครับ
อืม
นะครับผม
อืม
ครับครับพี่โจครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยจะจบลงยังไงครับเนี่ยพี่
เรื่องนี้ผมว่าจะจบก็ต้องว่าด้วยคดีนะครับเพราะว่าตอนนี้
ครับ
ครับ
มันเป็นคดีไปหมดแล้วถูกไหมครับ
อืมครับ
อืม
ใช่ไหม
อืม
หนึ่ง ลูกน้องผมถูกแจ้งข้อกล่าวหา8คนใช่
อืม
อืมครับ
ไหมครับ ใช่ไหมไอ้ผมยังไม่มีคดีไม่เป็นไรถูกไหมครับ
อืมครับ
ลูกน้องผมถูกแจ้งข้อกล่าวหาแล้วลูกน้องผมก็มีไปฟ้องกลับเขาบ้าง
ครับ
อืม
อืม
ก็ต้องว่าเป็นคดีคดีไป
อืม
อืม
นะ
อันนี้เป็นมุมมองของบิ๊กโจ๊กนะครับซึ่งคนที่ตกเป็นเป้านะครับแกก็แน่นอนว่าเชื่อว่าเป็นการดิสเครดิตอย่างที่เราบอกกันไปอย่างที่แกแถลงข่าวอย่างดุเดือดทีนี้ในมุมมองของนักกฎหมายอย่างอาจารย์เดชานะทนายเดชากิติวิทยานันท์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์เนี่ยก็มองเรื่องนี้ไว้เหมือนกันในฐานะทนายความนักกฎหมายแล้วก็ประชาชนนะครับ
อืม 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 จุกรูจุกรูมาเลยอ่ะ
จุกรูนะครับก็เดือดเหมือนกันนะครับในฐานะนี่เป็นประชาชนเนี่ยมองเป็นผู้ชมเนี่ยมองศึกศรีกากีวันนี้เนี่ยยังไงครับทนายเดชาก็พูดคุยอย่างเมามันนะพี่กันนะกับเราเนอะจนเราหวั่นๆเหมือนกันนะ
อืม ใช่อืม หวั่นเหมือนกันจะโดนด้วยหรือเปล่าเออ
หวั่นเหมือนกันครับแต่คุยกับทนายเดชาเนี่ยอุ่นใจครับลองไปฟัง
เข้าทางตีนเข้าเท้าเขานะครับ
อืม
พูดภาษาตำรวจนะมาเข้าทางตีนเขาเองนะครับ
อืม
ครับ
ครับอาจารย์ที่นี้เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันจะจบยังไงอาจารย์
มันก็ จบกันก็คือหนึ่งมันต้องเคลียร์กันได้นะ
อืม
ระหว่างขั้วอำนาจโจ๊กกับขั้วอำนาจของผบ.ตร.เนี่ยถ้า
อืม
มันเคลียร์กันได้มันก็จบนะแต่
อืม
อืม
สถานการณ์ดูปัจจุบันแล้วดูแล้วน่าจะไม่น่าจะจบแล้วนะครับ
อืม
อืม
เพราะมันมาไกลมีการสืบสวนสอบสวนมีการ แจ้งมีการมีพนักงานสอบสวนไปแจ้งความ กลุ่มของบิ๊กโจ๊กอีก5คนนะไปแจ้งมาตรา157มาตรา149 แล้วก็มีการส่งเรื่องไปปปช.
อืม อืม อืม
ผมว่ามันคงจบยากนะครับ
อืม
อืม
ครับ
อาจารย์เห็นว่าล่าสุดเนี่ยลูกน้องของบิ๊กโจ๊กเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยไป แจ้งจับบิ๊กต่อด้วยนะอาจารย์
ใช่ครับเห็นได้ข่าวว่าไปฟ้องทั้งหมด2คดีครับผมได้รับ
อืม
อืม
รายงานล่าสุดเมื่อกี้เองนะครับ
อืม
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 2คดีครับไปฟ้องที่ศาลอาญา2คดีครับ
อืม
พี่เดชาครับมอง
ครับไปฟ้อง
ครับ
ครับ
พี่เดชาในมองไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย สุดท้ายเนี่ยถ้ามันจะจบจริงๆเนี่ยมันจะจบที่มีคนติดคุกหรือว่าสุดท้ายจะ happy ending ดีฮะ
คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันมี2ขั้วอยู่แล้วขั้วของท่านผบ.ตร.กับขั้วของคุณโจ๊กเนี่ยมันคนละขั้วมันชัดเจน
ครับ
อืม
อยู่แล้วใครๆก็รู้นะ
อืมอืม
อืม
ไม่ต้องโกหกตอแหลไม่ต้องมาอะไรต่างๆเขารู้กันอยู่อะ
อืม อืม
อืม
ต่อหน้าก็หวานเจี๊ยบลับหลังก็ฟันกันชิบหายเลยนะครับ
อืม
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันจะจบได้เนี่ย คือมันก็ต้องเคลียร์กันนะผลประโยชน์ต่างๆอำนาจหน้าที่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติใครจะเป็นผบ.ตร.คนต่อไปอะไรพวกนี้
อืม ครับ
นะครับถ้ามันเคลียร์กันได้มันก็จบ
อืม
อืม
นะแต่ถ้ามันเคลียร์ไม่ได้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เดินต่อแค่นั้นแหละ
อืมและ
อืม
ครับ
ทีนี้พี่เดชาจากโหเรื่องราวมากมายของบิ๊กโจ๊กเนี่ย แม่พี่เดชาให้ความเห็นไว้เมื่อเช้าว่ามันจะสั่นคลอนไหมฮะเก้าอี้ผบตรหรือว่าสุดท้ายเนี่ยอาจจะได้เป็นก่อนเกษียณเลยไหมฮะ
เท่าที่ผมได้ข่าวมาทั้งจากวงในตำรวจและก็วงในนักการเมืองที่เกี่ยวข้องเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมได้คุยเนี่ย
ครับ
ผมว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะเขาวิเคราะห์กันนะ
อืม
จริง
อืม
อืม
เท็จยังไงไม่รู้เขาวิเคราะห์กันว่าโอกาสจะได้เป็นผบ.ตร.เนี่ยตอนนี้น้อยมากแต่โอกาสที่จะโดนสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่โดนเตะตัดขาถูกดำเนิน
อืม
อืม
คดีอะไรต่างๆเนี่ยมีเยอะ
อื
ครับ
นะก็ต้องมีคนอื่นๆต่อมาก็รู้ไปแล้วอีกสัก2คนเนี่ยอาจจะเป็นใกล้ๆสักปี2ปีสุดท้ายเนี่ยถึงจะมีโอกาสได้เป็นผบ.
ม อืม
อืม
ตร.นะครับอันนี้ที่เขาวิเคราะห์กันนะจริงเท็จยังไง
อืม
อืม
ไม่ทราบ
อืมอืม
นะครับ
ครับ
อืมอาจารย์ครับทีนี้เนี่ยแสดงว่าไอ้คดีเกี่ยวกับเว็บพนันอะไรเนี่ยเป็นเพียงแค่ตัวต่อรองเหรอครับอาจารย์
ครับ ผมว่ามันไม่ใช่ตัวต่อรองผมว่าเขาเอาจริงนะ
อืม
อืมครับ
แหล่งข่าวที่ผมได้มาเนี่ยเอาจริงเหตุที่เอาจริงเพราะมันมีพยานหลักฐานเท่าที่ผมทราบนะก็มือหนึ่งมีตัวบิ๊กโจ๊ก
อืม
ครับ
อืม
มีตัวลูกน้องและลูกน้องก็ไปเกี่ยวกับบัญชีม้าบัญชีม้าก็ไปเกี่ยวกับเว็บพนันมิ
อืม อืม
อืม
นนี่
อืม
นะและหลังจากนั้นเนี่ยลูกน้องของบิ๊กโจ๊กก็ดันไปใช้บัญชีม้า
อืม ครับ
ที่เกี่ยวกับเว็บพนันไปโอนเงินเข้ากับครอบครัวของบิ๊กโจ๊กมันก็เลยมีมูลเพียงพอในการที่เขาจะ
อืม อืม
ไปแจ้งความเอาเรื่องบิ๊กโจ๊กอ่ะมันก็เลยทำให้เหนื่อย
ครับ
นะครับ
อืม
อาจารย์ในฐานะนักกฎหมายเนี่ยบิ๊กโจ๊กเขาบอกว่าเขาไม่รู้เขาให้เงินลูกน้องไปลูกน้องจะไปเบิกบัญชีม้าเนี่ยเขาไม่รู้เนี่ยในมุมมองกฎหมายเนี่ยมันยังไงอาจารย์
ครับ ก็บิ๊กโจ๊กก็ต้องไปบอกศาลบอกปปช.
อืมครับ
อืม
นะมาบอกสื่อมวลชนไปนั่งแถลงข่าวแล้วก็คงช่วยอะไรไม่ได้หรอก
อืม อืม
คนก็จะมองเหมือนออกอาการนะดูแล้วนะ
อืม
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 ดูว่าเหมือนแบบเอ๊ะเราไม่ทำผิดทำไมเราต้องมาตั้งโต๊ะอะไรทำไมอะไรเงี้ย
อืม
อืม
มันเหมือนเก็บทรงไม่อยู่นะ
อืม อืม
ครับ
ตำรวจระดับผู้ใหญ่มาตีกันเองเนี่ย มันจะทำให้ประชาชนเห็นและรู้สึกแบบเสื่อมคลอนแล้วก็ไม่เชื่อถือตำรวจไปพึ่งทนายเดชาไปพึ่งการจอมพลังอะไรแบบนี้เลยไหมครับเพราะตำรวจก็ยังทะเลาะกันเองอยู่
ก็ผมว่าไม่มีผลอะไรนะครับเพราะทุกวันนี้ก็ไม่มีใครเชื่อตำรวจอยู่แล้วครับ
อืมอืม
นะ ผมว่าไม่มีอะไรเลวกว่านี้ผมว่ามันก็แย่สุดแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม อืม
อืม
นะไม่ว่าจะ
ชัดเจน
คดีลุงเปียก
ครับ
นะมุ่งหาความผิดไม่มุ่งหาหลักฐาน
อ่า
ไอ้คดีที่นครปฐมไอ้
กำนันนก
น้องนุ่นก็
อืม
คนที่จับกุมคนที่เป็นคนหาพยานหลักฐานก็
นักข่าว
ช่องแปดกามรินทร์อะไรเงี้ย
อืม
ครับ
อืม
คือความคาดหวังกับตำรวจไทยนี่มันจบแล้ว
อืม อืม
อืม
นะมันเพราะฉะนั้นใครจะมาทะเลาะกันกัดกันหรืออะไรผมว่าไม่ทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสื่อมนะผมว่ามันเสื่อมที่สุดแล้วยุคนี้ข่าวมาข่มขู่ใครวิจารณ์ บิ๊กโจ๊กจะโดนฟ้องเลยผมว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะ
อืม
จะทำให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยภาพลักษณ์ยิ่งแย่ไปเรื่อย
อืม
อื
อืม
ม
ๆเราเป็นบุคคลสาธารณะใครวิพากษ์วิจารณ์เราไม่ทำผิดเราก็ชี้แจงไปเราจะไปปิดปากสื่อมวลชนทำไมนะครับ
ครับ อืม ครับ
นะยกเว้นว่ารายไหนแล้วมันดูแล้วมันดูท่าทางจะรับจ้างมาอย่างนั้นก็ฟ้องไป
จุ ครับ
ครับอาจารย์ครับ
นะพวกรับจ้างด่าอะไรเงี้ยนะ
อืมอ่า
แต่ถ้าเกิดเขาวิจารณ์โดยสุจริตอย่าไปฟ้องเขาเลยเดี๋ยวจะไปออกช่องไหนแล้วฟ้องหมดแล้ว
ครับ อืมครับจุกกู้ไหมฮะอาจารย์คดีนี้
ครับ จุกรูจุกรูแต่เหนื่อยครับบอกเลยว่าตอนนี้บิ๊กโจ๊กเหนื่อย
โอ้
นะครับเหนื่อยฮะ
ครับนี่ครับโอ้โหพี่กาย
อืม
หนังม้วนยาวนะสงสัยต้องตามกัน
ดุเดือดบอกว่าใครชนะก็อยู่กับคนนั้นแหละส่วนไอ้คนที่แพ้เนี่ยก็รับกรรมเวรกรรมที่ตัวเองเนี่ยสร้างขึ้น
อ่า คือต้องบอกว่าแบบนี้นะคือศึกนี้เนี่ยถ้าสมมุติเนี่ยสมมุตินะครับสมมุติบิ๊กโจ๊กและลูกน้องเนี่ยคือไม่ได้มีความผิดอ่ะจะมีการล้างแค้นกันอย่างดุเดือดจะมีการล้างบางล้างแค้นกันอย่างดุเดือดนะครับแต่ว่าตำรวจทางนั้นเนี่ยเขาก็ยืนยันหนักแน่นนะคือผู้การเต่าเนี่ย
อืม อืม อันนี้แหละอันนี้แหละ อืม โอ้
ยืนยันหนักแน่นว่ามีหลักฐานเส้นเงินทำงานตามหลักฐานไม่ได้เกี่ยวกับการกลั่นแกล้งอะไรต่างๆอย่างที่บิ๊กโจ๊กพูดนะครับก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันศาลจะเป็นผู้ตัดสินนะครับคดีอยู่ในปปช.แล้วนะครับเดี๋ยวคงรู้ว่าใครที่เข้ามีส่วนเกี่ยวข้องและละครเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือไม่ครับ
ดูเดือดเหมือนกันนะ อืม อืม